เลยครับ สวัสดีครับ มาต่อกันคลิปนี้เมื่อกี้มาจากสวัสดีอาจารย์บัตรน้องเบียร์ครับ มาจาก ศาลากลางจังหวัด
แม่น
ไปพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
เออสวัสดีนะ
ยโสธร
แม่นครับ
พอดีเพิ่นเป็นเจ้านายเก่าผมเพิ่นเคยอยู่กาฬสินธุ์ครับ ก็เลยมื้อนี้เลยนำบัตรไปมอบให้ท่าน แล้วก็ไปประชาสัมพันธ์คายอ้อเพิ่นโอ้ขอบคุณนายครับนายเพิ่น
อวยพรมาอย่างดี
แม่นอวยพร500ล้าน เอาน้องเบียร์เป็นจั่งใดไปพบเจ้าพบนายคือจั่งหัวกัน ค่อยๆติ
เฮ้ยพบแล้วมันต้องเรียบร้อยเนาะ แม่นจ้ะเด้อ
ผู้ ว่าราชการเนาะ
มาเข้าโหมดเฮา มาโหมดเฮาแล้วบัดนี้
แม่น
เออ
เขาก็เลยแบบว่าอัน
เคียมจักหน่อยบ่
เคียมจักหน่อยนะ
ติ
หัวแบบ
หัวแห้งกับว่า
<laughs>
หัวแห้งกับว่า
เขาบอกกะหัวคักเนาะ
ติ พอดีให้น้องเบียร์ถือกล้องให้นะครับ เสียงเพิ่นหัวแบบ นางงามมิสแกรนด์
เขาต้องอันนั้นคึมๆไว้นะแบบว่า
แน่
อยู่กับผู้รักผู้ใหญ่แล้วเพิ่นจะจับตุ้ยเขาได้
เด้
แต่ว่าก็บ่กล้าบอกไทยเด้อยันลุยบอกแบบนี้หนูไม่ลึงสิแม่
อ เออ
หนูไม่ลึง
หนูสิสีเขินๆเท่าหนูไม่ลึงค่ะ
เออ แต่ท่านก็เป็นกันเองนะครับ เพิ่นเคยอยู่
จ้ะ
คือเพิ่นเป็นคนใจดี เพิ่นเคยอยู่ พี่เคยทำงานร่วมกับท่าน
อ๋อ
เอา บัดนี้เราก็แวะมากินข้าวอีก โลหนึ่งเราสิฮอดบ้านป๋อมแปมอติพร
ข้างหน้าตรงมาบ้านแดง
ทางหน้าตรงไป บ้านแดง
เลยโรงเรียน
พี่เมื่อกี้นี่
เออสองครับผ่าน
พี่มีเวลาบ่ มื้อนี้ มีนัดกันคายอ้อมื้อนี้มีเวลาไปใน ไอ้ยโสบ่
เอาเป็นรอบหน้าซะจ้า
รอบหน้า
ชื่อก็เลยเป็นดาราสว่างได้เนี่ย
แต่ มีความตั้งใจอยากสิไปเบิ่งหนังเรื่องนี้อยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
คายอ้อ ได้ยิน ข่าวๆนี่มาจากช่องทางใด เบิ่งหยังเบิ่งต่อเบิ่งเฟซเบิ่งหยัง
อืม
YouTube
ติดตามปอมแปมจ้ะ
อ๋อ FC ป๋อมแปมบ่นี่
ตามปอมแปม
แม่น
บ่ทันได้กล้าเปิดหน้ากินข้าวแล้วเจ้าบัดนี้เออถ่ายคลิปให้ก็
เพิ่นล่ำเพิ่นเล่นอยู่สว่างก็ไปอยู่จ้ะ
เปิดนั่น เอาบ่เป็น FC ป๋อมแปม นี่เดี๋ยวนี้ป๋อมแปมกับพ่อกรรชัยกินข้าวอยู่ในเมืองอยู่
เดี๋ยวกำลังมา
อยู่อำเภอบ่
แม่นซุมผมขึ้นไปพบท่านผู้ว่า
ก็เห็นน้องปอมแปมลงนะจ้ะว่าสิมาแจกบัตรฟรี
ก็เลย อ๋อ
เขาปลาตำยังมาเขาก็พูดกันเนาะเขาประมาณนั้น
บัดนี้ แต่
ที่ตามมา
ถือว่า กระแสมาดีอยู่เนาะคายอ้อเรา
ค่ะผู้ใดไปเบิ่งก็ว่ามักอยู่เด้
บ่แม่นบ่
เพิ่นมักอีแหวว
อีแหววอ๋อ ป๋อมแปมก็มีเดะ
โอ้ยกระเทิงรถทัวร์ล่ะเนาะ
เออ ว่า
มาขายเดียวกันเลยเนาะ
อันนี้คือ อันนี้คันได้ไปเบิ่งแม่นบ่
ขนาดว่าได้เบิ่งนั่นนี่พ่อเอกคิดเบิ่งโลด
เออ
ค่าได้ขายของนี่บ่ว่าง
เบิ่งสปอยล์มาซื่อแม่นบ่
เขาบ่ได้เอาบัตรมานำเนาะ
เอ้า
บ่ได้เด้เจ้าต้องให้ปอมแปมมาให้ข่อยเด้อ
เจ้าขึ้นไปเอา
เออเนาะ
มื้อนี้ละ
น่าจะเอามาให้
มื้
ว่าเอามาอันนี่นะ
อนี้
ถ่ายคลิป
เป็นหยังคันพ่อน้องพ่อน้องอยู่บ้านก็ได้
แล้วก็ตอบคำถามเนาะ
มื้อนี้รอบ
ไทยบ้านเนาะ
16:50 น.เด้อแต่ของทางทีมงานเพิ่นก็สิจ่าย
ไปเบิ่งมือใดไปเมื่อนั้น
บัตรสักบ่าย 3:30นะครับปล่อยบัตรบ่าย 3:30ก็ขึ้นไป
ที่บอกไว้
รับชมให้กำลังใจกัน
แจกใส่ตา
นะ เอากินข้าวบ่รบกวนสิย่างไปทางหลายทาง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็ไปวันนี้เหลือจะของกินได้มัน
เออ
แล้วขอ
นี่พ่อ ฝากคายอ้อแหน่เด้อไปเบิ่งหนังคายอ้อหนังหมอลำสร้างหนังคนอีสานบ้านเฮา
ครับผม ไปอยู่ครับว่าจะหยุดไปยังมืออยู่
เออลูกหลานบ้านเฮาแสดงพร้อมปอมแปมก็แสดงเด้ นี่บ่บ้านเพิ่นไป ทางนี้บ่อีก โลนึงบ้านแดง
ได้
แม่นครับ
โอ
อุตส่าห์สวน้พาไปหาท่านผู้ว่าเลยเนี่ยอยากให้ไปบอกไปจากับท่านผู้ว่าจังได๋บ่ไปดอก ปฏิขนาดเขาไปหาท่านผู้ว่ามาแล้วเขายังมาหอดก่อน ก็เลยงงแล้วเราเห็นอย่างอยู่ ว่าเราได้บนระดับไหม
บรรยากาศ
ได้ดารา ว่าดาราเพลงเล่าดี
โอ้นี่ครับ เส้นทางไปบ้านปอมแปม นี่ออกมาจากทางในเมือง แล้วก็จะไปอีก1 กิโล เอาแรงนี่มีนัดกันนะครับที่ โรตัสยโสธร โรงหนังเมเจอร์ รอบ 16:50 น.นะครับปล่อยบัตร ช่วงเวลา
เสียงหัวไหม
มันคือแตกต่างกันตอน
บ่าย 3:30นะครับ
เดี๋ยวหัวอยู่หนารักแม่เหรอ อยู่หนารักแม่หัวอยู่
มีการหัวแบบ พูดหัวแบบผู้ดีทักน้อยน้อยหรือเปล่า
เออ ความรู้สึกเพิ่นหลังจากที่เพิ่นออกจาก
เพราะว่าเขาก็แบบว่าหัวแบบผู้ดีแหละแต่มันออกมาบ่ส่งผู้ดีมาเลย
ไป พบผู้หลักผู้ใหญ่มา
เอาสมมุติว่าเลิกหลังจากเขาจากแจกบัตรแล้วบ่สิไปใส่ต่อครับ
ก็สิกลับ อาจจะบ่กลับเราก็สิ ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราแจกบัตรแล้ว16 5 4-5 โมงเราก็เดินทางชั่วโมงกว่า เรามีหม้องแวะไสบ่ ลงคลิปนี้แล้วอย่าลืมโทรหาพ่อเข็มเด้อ เออเลาก็บ่ไกลดอก
หนูลองโทรหาพ่อเข็มดู
เออๆๆเบียร์โทรเลารับอยู่
เยี่ยม
เกม
ดอก
แล้วสิรับบ่วะ
แมน รับ
รับ แจ้งเลาไว้แหน่นี่มันเหลืออีกบ่กี่ชั่วโมงนี่
เอาสิว่า
เปิด
แม่นบ่ครับปังอยู่แม่นบ่
เข็มกมลชัยอุ้ย
ฮัลโหลจ้าพ่อ
นั่น
พ่อมาเบิ่งหนังบ่ใครอ้อแม่
มาแจกบัตรยายไล่มาแจกบัตรมา
อยู่อันยายไลมาแจกบัตรอยู่โลตัสอัน
ยโสธร
ยโส
ยโสธร
เราอยากมานี่
เราอยากมาหนีเนาะเราก็อยากมาแจกไกลๆบ้านเข็มกับมนไส้เนาะ
เออ
เออ
เปิดกล่องได้บ่พ่อ
โทรไอโมอีก
พ่อ ข่อยอยากเห็นหน้าเฒ่าๆเจ้าแม่จะเปิดก่อน
อุ้ย
จะขับรถตี
มาป้อมแปมก็มาบอกเราว่า
จะบ่คือฮอนหมู่ข่อยติพ่อ ข่อย สิพาปีเบิงสาคนเสื่องกันเห็นบ่หนังสมัยก่อนแสงระวีนั่นน่ะ
เออ
เทิงรถบัสเจ้าเคยเห็นบ่เทิงสิเสื่องกันผีกะหลอกคนเสื่องกันแม่พอข่อยอยากให้เจ้าไปเบิง อีหลี เจ้าไปเบิง แม่นว่าสิไปเบิงส่วนเจ้าไปเบิงหนังไข่อ่อนนี่ล่ะเจ้าไปเบิง
บอกเอาเขาล่องบอกเราว่าบ่าย 3:30เขาสิแจกบัตร
ใบสามเครื่องสิแจกบัตร
เอาอันนี้
ฟรี มาพ่อเข็มมาดิครับพี่เข็ม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ป๋อมแปม พ่อการมาเบิดเดี๋ยวนี้กำลังมาบ้านป๋อมแปมครับ
อ๋อตอนนี้อยู่อันบ้านป๋อมแปมบ่
แมนครับ
อันนี้อยู่บ้านแดง
แต่สแกนบัตรไว้แล้วไอ้สิปล่อยบัตรบ่าย 3:30แต่หนังรอบ 16ไอ้ 16:50ให้เด็กน้อยเลิกเรียนเมื่อกี้ผมเพิ่งลงมาจากไอ้ศาลากลางผมไป เอาบัตรไปมอบให้กับท่านผู้ว่าพอดีเพิ่นเป็นเจ้านายเก่าผมเลยขึ้นไปเพิ่งลงมา ครับ
ครับครับ
อยู่ใส่เนาะค่ะ
เพื่อมีเวลามาแวะยามกันเด้อครับที่แรกชวนกันว่าสิไปบ้านพี่เข็มนี่
โอ้อาบน้ำก็แต่เดี๋ยวสิไปหาอยู่
มาหายโสเด้อ
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าลืม
พ่อใหญ่หาแดกดากเราให้ถามหาทีแรกเราว่าสิโทรเบียร์เลยโทรก่อน เออ มา
อะไรติ
เอามาฮอดแล้วพากัน
บ่แม่อย่าไล่แม่อย่าไล่แม่
มาหอดแล้ว
มาฮอดน้ำกันนี่ เดี๋ยวหมู่ผม
ก็อยู่นี่บ่
อยู่บ้านปอมแปม
อยู่ บ้านป้อมแปม
กุดซุ่ม
หมู่ผมเพิ่งลงจากศาลากลางผมเลยกินข้าวกับบ้านก็สิเข้าไปหากันอยู่หั่นแต่ถ่ายคลิปอยู่ห่างน่ะได้2คลิปแล้ว กับพ่อใหญ่หาแดกดัก เจอกัน
บ้านขนาดท่านได้อาบน้ำได้นี่ยังรอขนาดนี้เลยอ่ะ
ครับครับ ครับ
พอมาเลยพอมาโฆษณาเอารถแห่มาจอดนะ
เอารถเออ
เอารถแห่มาเปิด
เอาโปสเตอร์
ท่านได้
หนัง
มาก็ได้
แล้ว
เอารถแห่มาเปิดเล่นจัก1
เอาโปส
ชั่วโมงก็ได้พอรถแห่
เออ
บ่ได้ไปเบิ่งเขาเสื่องกันอยู่ในหนังไปเบิ่งนมมึงเฮ็ดนม
เออ
หกเต่าหุ่นเด้อพอเอ้ย
ขอยเฮ็ดหกเต่าพุ่นเด้อสิบอกให้เฮ็ดตั้งแต่ไหปลาร้าหอนหัวเข่าสิบอกให้ อีหลี
ปวดปวดเนาะ
เพิ่นมาให้ที่แรกว่าสิเฮ็ดสองเต่าหมอก็ไม่พอหรอกเพราะว่าเราต้องใช้โชว์ในการหากินหมอก็เลยทำให้ตั้งแต่ไหปลาร้ายันหัวเขา
ว่า เอาแล้ว
ตอนนี้เดินเดินไม่ได้แล้วใส่เสื้อในมันหกเต้าไง
เราสิไปอาบน้ำ
หายากไง
เอา
มาแล้ว
โอเคเจอกันเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันครับ ครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ